จากที่เราได้จัดการกับเจอเลนแล้วนะครับ เราก็วาร์ปมาที่นี่เลยฮะ อาซูนะครับ จอมเวทสายแรกเริ่มนะฮะ เพื่อที่จะมาเก็บชุดอาซูนะครับ ที่ยอดฮิตกันนะฮะ นี่นะครับ อาซูจะไม่อยู่แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นวิญญาณนะฮะ เราก็จะได้ศีรษะหินจรัสอาซูนะครับ เสื้อคลุมอาซู แล้วก็แขนอาซูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูนะฮะเป็นหมวกที่มีน้ำหนัก สามจุดหก นะครับ แล้วก็ค่าสแตทก็ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะฮะ เน้นเท่ฮะ เน้นค่าพลังป้องกันอะไรก็น้อยน้อยครับ ชุดแขนก็น้ำหนัก หนึ่งกิโลนะฮะ ขายได้ไหม ไม่กี่ตังค์หรือเปล่า กุดหินจรัสเขียวนะฮะ สมองที่กลายเป็นผลึกเรียบร้อยแล้วครับแต่พอยิงปุ๊บก็แรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ค่า เอฟ พี ก็ต้องใช้สูงขึ้นด้วยนะครับ สมองที่ถูกวางสับเปลี่ยนทั้งกะโหลกนะ ร่อแร่ใกล้ตายเพราะถูกกัดกินนะ จากผลึกนั่นเองครับ ไม่รู้แกจะเป็นจอมเวทสายแรกเริ่มทำไมฮะ โดนสมอง สมองโดนกินนะฮะ ตำแหน่งสูงสุดนะ ถูกไล่ออกนะ ถูกไล่ออกเฉยเลยโดนสไตล์นะครับ แล้วก็ไม่มีผู้ใดได้รับตำแหน่งนั้นอีกเลย อาจารย์ก็เลยล่อแร่สมสารมาแอบที่ภูเขานะ นั่งมองวิวอะไรก็ไม่รู้นะครับ อาซูแทบจะกลายเป็นอนินทรีย์ไปแล้วกึ่งหนึ่งนะ อาจจะเหมือนพระที่แก่ๆนะครับ แก่มากๆนะร้อยกว่าปี แล้วยังมีชีวิตอยู่นี่แทบจะเป็นอนินทรีย์ไปแล้วใช่ไหมครับ นี่นะฮะ คือชุดนะครับ ไม้เท้าก็จะถืออะไรก็ได้นะฮะ แล้วแต่จะใช้เวทอะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นชุดของลูซัสนะครับ สวัสดีครับ